ดูช่องนี้ ไม่ธรรมดามันก็เนี่ยรอยตีนเนี่ย มาบุบบับจริงๆเลยช่องนี้ นั่นไง ว่าแล้วไม่โดนอีก น่าบุบบับจริงๆเลย นั่นไง โอ้โหไม่โดนนี่หว่า เอาไม่ตัวนี้โดนต้องโดนละตัวเนี้ย มีสองตัวเว้ย อ้าว นี่ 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 นี่บอกมันหน้าบึบบับจริงๆอีกสองตัวเลยนะ ปลาช่อนเลยไซส์ดีพอดีเลยเนี่ย นี่ครับ Hunter ZR รอบแรกกัดไม่โดน รอบที่สองไม่พลาดครับ ZR อาปากรอได้เลยเจ้า ZR ครับ